เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง มีคนยิงฮอ ซี่ซี่
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอ้โห
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอเคครับ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่งแล้วอ้าวล่วงไปหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
ไปไหนแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วโอเคครับขอบคุณครับ
มาหลังนี้ละ คนนะ
เฮ้ยหอเข้าพี่
คนนะคน
แตกไปแล้ว
สี่ตัว
นู่นมีอีกนั่นเห็นไหม แตกหนึ่ง
เอาตีโดนอะไรอ่ะ
รถเขาชิดอ่ะ
เขาวิ่งแล้วพี่เขาวิ่งชิดแล้ว
โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
ชิดแล้ว ชิดแล้ว
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง เล่นวาร์ป หมด
ย้อนไปไหนล่ะพี่เอ้ย
สวย
เล่นหลังกำแพงไหมพี่หลังกำแพงไหม
อยู่ข้างบนเต็มเลย อยู่ข้างบนเต็มเลย
Almost ready.
อุ้ยนี่ไงว่าแล้ว เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนครับ
ยายแล้วนี่
ซากุระซากุระของครับ
ก็อยู่ใกล้วง
เดี๋ยวเขาต้องลงมา
ต้องลงเนี่ยเขาลงแล้วคนหนึ่ง
เราอยู่ใกล้พี่
คนหนึ่งช่วยไม่ได้แล้ว ยิงแตกไปแล้วเหลือ3 คน
โอ้โห JK สองตัวนะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในโกดังวิ่งออกไปแล้ว
เขาเจ็บเหมือนกันพี่ เขาล้มไปสองแล้วพี่
JK ได้ไหม หมดแล้วมั้งพี่ในโกดังอ่ะชุบได้แล้ว
น่าจะหมดแล้วพี่
อยู่ตัวบนสะพานอย่างเดียวอยู่บนยอดสะพาน
ความหวังหมู่บ้าน
เขาเล่งอยู่เขาเล่งอยู่ ตีหยุด ถอยออกมานะตีเขาเล่งอยู่เขาเล่งอยู่เขาเล่งอยู่ตีตรงนั้น
Exploration.
โนมา
ที่มีสน
สโนไปแล้วสโนไปแล้ว
โอ้
ระวังนะ ยังอยู่แถวเนี้ยโดดโดดโดดเพื่อนเขาโดดลงใหม่3ตัว หน้าพี่หน้าพี่ สเกลให้
ไม่ไอตัวน่าจะโดดใหม่พี่มันมีปืนแก๊ปอ่ะ
โอ้นี่3ตัวข้างหน้า
โอ้โหย
ข้างล่างแย่หมดวันนี้
เกือบตายเกือบตายแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เขาหลบอยู่ล่างเนิน
อุ้ยโดนหนูโดนหนูโดนเงี้ยโอ้โหสภาพ
หมดหมดหมดอันนี้หมดตี้
เอาก่อนครับเอาก่อน
ยิงตีก่อน
ครับเอาก่อนครับ เฮ้ยระเบิดใครพี่
ระเบิดเพื่อนเราระเบิดเพื่อนเรา ล่างแย่ ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง เล่นควันด้วยนะ
พี่ผมเจ็บผมเจ็บแล้วนะพี่
นึง
เออไม่
ไม่ทันไม่ทันบอส เหลือตัวเดียวแล้ว อยู่ข้างล่างนี่ เล่นแบบกระตุกกระตุกนี่แม่ง ลุ้นเหลือเกิน